สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะอลิสจากอีซูซุมหานครค่ะ แล้วก็
เซลพิงกี้ค่ะจากอีซูมหานครค่ะ
วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะเป็นบท เกร็ดความรู้เล็กๆนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่จะเตรียมตัวในการจัดไฟแนนซ์นะคะ
อืมใช่
วันนี้นะคะทางอลิสและก็พิงกี้อีซูซุนะคะ มาขอเสนอเกร็ดสาระเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
เอกสารก่อนเลยนะ
ใช่บางคนอยากรู้ว่าทำไฟแนนซ์ซื้อรถน่ะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ
เริ่มต้นเลยอย่าง
อืม
standard พื้นฐานเลยนะคะไล่มา
อ่าแต่ละอาชีพเนาะแต่ละอาชีพน่ะเอกสารไม่เหมือนกันใช
อยู่ที่แต่ละอาชีพ ถูกต้องพนั่กงานประจำ
ถ้าปกติเรามาเริ่มด้วยพนักงานประจำดีกว่าเนาะอันเนี้ย
ถูกต้องค่ะ
พนักงานประจำพนักงานบริษัทเนาะปกติก็ใช้บัตรประชาชนนะคะ บัตรทะเบียนบ้านเนาะสลิปเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนก็ได
ค่ะ หนังสือรั้บรองเงินเดือนนะก็คือง่ายๆเลยนะคะใช้4อย่างเท่านั้นนะคะ1เลยนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอันนี้ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วนะคะหาแค่อีก2อย่างค่ะสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะแล้วก็ statement ก็คือ
ใช่ ไป
statement ที่เรารับเงินเดือนผ่านธนาคารนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
4อย่าง อันนี้เราก็จะมีจำแนกแยกย่อยมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับพนักงานที่รับเงินสดนะคะอันนี้ก็อาจจะมีเป็นหนังสือรับรองเนาะนะคะแล้วก็อาจจะมีเป็นเอกสารเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ พวกใบ OT ใบอะไรนะคะที่เป็นพวกบิลก็ได้นะ
ใช่
ใช่เขาเอามารวมให้ได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสำหรับพนักงานประจำ
ใบจานอ่าใช่ค่ะ
ใช้แบบเดียวกับข้าราชการและรัฐวิสาหกิจค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็ใช้หนังสือรับรองหรือสลิปนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็
ใบ ใช่
statement เหมือนกัน
แต่ข้าราชการเขาจะมีบัตรข้าราชการด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะบัตรข้าราชการก็เอาแนบได้เนาะจ้ะต่อไปเลยนะคะเราจะมาพูดถึง
อ่าเดี๋ยวเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าสงสัยกันเยอะเลยว่าเอ้ยออกรถได้ไหมเมื่อสมัยก่อนแบบ
ค้าขาย ใช่ ออกยาก
ออกรถไม่ได้
สมัยก่อนออกยากเพราะค้าแม่ค้า
เมื่อก่อน แบบ ลูกค้าแบบไม่มั่นใจไงเฮ้ยพ่อค้าแม่ค้ารับเงินสดจะออกได้ไหมเดี๋ยวนี้สบายเนาะได้สบายเลย
ไม่มั่นใจใช่ไหม ออกได้ไหม ใช้อะไรบ้าง
ตัวนี้เหรอคะก็ใช้บิลเงินสดเนาะซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่าแล้วก็
บิลเงินสด
สัญญาเช่าที่
ถ้าไม่มีสัญญาเช่าที่
สัญญาเช่าที่ก็
สำคัญเลยนะคะ statement
ใช
ค้าขายเนี่ยมี
่
statement มีใบเสร็จซื้อของขายของนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ บางคนอาจจะมีใบอนุญาตในการค้าเช่น
ใช่บางคนเปิดร้าน
เปิดร้านขายเครื่องดื่มขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จดทะเบียนการค้า
ใช่ถ้าจดทะเบียนการค้าอย่างเงี้ยใบเสร็จค่าเช่าที่อะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้อง
ใช่ค่ะใช่
เนาะยังไงแต่ละเคสเนี่ยค้าขายเนี่ยละเอียดอ่อนยังไงมาคุยกันแต่ถามว่ายากไหมไม่ยากลูกค้าอลิสดาว10ค้าขายก็เป็นมาแล้วใช่ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาชีพอิสระ
ใช่ค่ะ ใช่ ซื้อได้ อาชีพอิสระโอ้โหเยอะแยะเลยตัวเนี้ย ยกตัวอย่างเนาะเป็นผู้รับเหมาอย่างเงี้ย
ใช่ใช้สัญญาว่าจ้างนะคะหรือว่า
ใช่เดี๋ยวนี้ผู้รับเหมาก็ซื้อเยอะ
ทวิ 50นะคะแล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement นะคะทวี50เนาะใบหักหน้าที่จ่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ง่ายๆง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจรถ Isuzu ทักเพจเข้ามาค่ะ ไม่ยากแล้วเดี๋ยวเซลล์จะเป็นคนบอกให้ว่าต้องใช้อะไรบ้างเบื้องต้น
ใช่ปรึกษาได้ค่ะ Isuzuมหานคร
ปรึกษาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับยินดีบริการเสมอ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับเอกสารที่ใช้จัดอาชีพนะคะแอดมินเขาจะทำขึ้นไว้อาจจะเป็นท้ายคลิปเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะโอเคได้วันนี้อลิสกับพิงกี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ